เปิดความในพวงมาลาบนหีบพระศพ
Grand Cross of the Most Excellent Order of the British Empire,
ข้อความจาก ควีนอลิซาเบธที่สอง ถึงเจ้าชายฟิลิป หีบ พระศพเจ้าชายฟิ
Lord High Admiral of the United
ลิปประดับด้วยพระมาลาและกระบี่ทหารเรือ
One of Her Majesty's Excellent Majesty,
รวมถึงพระมาลาที่ควีนอลิซาเบธ
Elizabeth the Second,
ทรงเลือกด้วย พระองค์เอง
by the grace of God of the United Kingdom of Great Britain.
หนึ่งใน สิ่งประดับบนหีบพระศพเจ้าชายฟิลิปดยุคแห่งเอดินบะระคือพวงมาลาที่สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองทรงเลือกดอกไม้ด้วยพระองค์เองเพื่อส่งข้อความอำลาเป็นครั้งสุดท้ายถึงพระราชสวามีผู้เป็นที่รักมาตลอด เจ็ดสิบสาม ปี พวงมาลาประกอบด้วยดอกไม้สีขาวทั้งดอกลิลลี่ ดอกกุหลาบ ดอกฟรีเซีย ดอกแว็กซ์ ดอกสวิสพี และดอกมะลิ ที่ถูกเลือกอย่างพิถีพิถัน และมีความหมายสุดซึ้งโดย ดอกลิลลี่สีขาว มักถูกใช้ในงานแต่งงานหรืองานศพเนื่องจากเป็นดอกไม้ที่แสดงถึงการมีชีวิตใหม่ ขณะที่ดอกกุหลาบขาว เป็นสัญลักษณ์ของความเคารพและการระลึกถึง นอกจากนี้ยังเป็นดอกไม้ประจำเดือนมิถุนายน ซึ่งเป็นเดือนพระราชสมภพของเจ้าชายฟิลิป ในขณะเดียวกัน ดอกมะลิเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ ดอกสวิสพีเป็นตัวแทนของการจากไปหรือขอบคุณ ดอกแว็กซ์สีขาวเป็นสัญลักษณ์ของความรักที่ยั่งยืนหรือความรักที่อยู่เหนืออุปสรรคและกาลเวลา พวงมาลาถูกประดับบนหีบศพของเจ้าชายฟิลิปร่วมกับพระมาลาและกระบี่ทหารเรือ ซึ่งถูกเคลื่อนจากพระราชวังวินเซอร์ไปยังโบสถ์เซนต์จอร์จก่อนเริ่มพิธี โดยมีพระราชโอรสพระราชธิดาและพระราชนัดดาทุกพระองค์ทรงพระดำเนินร่วมใน ขบวนก่อนพิธีศพสมเด็จพระราชินีนาถ
We are here today in Saint George's Chapel
ยังเลือกพระราชทานพระบรมฉายาลักษณ์
to commit into the hands of God
ของพระองค์ที่ใช้ร่วมกับดยุคแห่ง
the soul of his servant Prince Philip,
เอดินบะระในปี สองพันสาม
Duke of Edinburgh,
และเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ ที่ไม่เคย
by his service to the nation
ถูกเผยแพร่มาก่อน
and the Commonwealth,
ให้สำนักพระราชวังเผยแพร่
his kindness,
เพื่อระลึกถึงพระราชสวามีด้วย
humour, and humanity.
You know, it's a somber mood. Um, I think he was liked by everyone, Prince Philip, and uh, obviously the Queen's gonna be devastated by his loss, and uh, I think the whole world, or the, certainly um, Britain, is, um, is mourning today.
We are here today in Saint George's Chapel to commit into the hands of God the soul of his servant Prince Philip, Duke of Edinburgh. By his service to the nation and the Commonwealth and us, his kindness, humour and humanity.
Grand Cross of the Most Excellent Order of the British Empire, Lord High Admiral of the United Kingdom, one of Her Majesty's Excellent Majesty, Elizabeth the Second, by the grace of God of the United Kingdom of Great Britain.